โอ้โห แพ็คซีลอย่างหนาแน่นอย่างดีเล้ยนี่
โอ ครับลูก มีมีซอสบีบใส่หัวใจเลยนะลูกนะ
อันนี้ อันนี้ของคุณลูกค้า นี่น่ารักมาก
อ่ามันตะแคงนิดนึง
นี่ แล้วก็มีของหวานด้วย อุ้ยลืมถามเลยว่าอยู่บูธไหนคะเนี่ย
บีแปดค่ะ อยู่ใกล้กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ
บีแปะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้านหลังนะ ใครมานะฮะก็มา
ด้านหลังหลังเวทีค่ะ
นี่
หลังไปหน่อยต้องอ้อมๆมาหน่อยนะคะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น shortbread กลีบกุหลาบและลูกเกดค่ะ
โอ
หอมห้วานค่ะลูก อันนี้หอมหวานทานกับน้ำชากุหลาบ
ชากุหลาบนะคะ สีชมพู
อ่า
ทานแล้วนี่คือขับถ่ายดีเลย <laughs> แล้วก็นี่ลูกค้าเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ของดิฉันนะฮะ นี่คืออะไรครับ อันนี้
เป็น black burger ครับ มีทั้งหมูและเนื้อค่ะ
นี่แล้วก็ของหวานอันนี้นะคะ เดี๋ยวเคจะมาซื้ออันนี้นั่นแหละ แต่ไม่ได้กินต่อหน้านะ
เป็นพุดดิ้งหวานอมขมกลืนเนี่ย เป็นไง ความหวานเราก็เก็บอมไว้ ความขมขื่นเราก็กลืนทิ้งไป
นี่แม่ยุบนะฮะ น่ารักสดใสเสมอเลยนะฮะ ทุกงานเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่งานของทางค่ายนี้นะฮะ แล้วก็งานกาชาดนะฮะ ก็น่าจะทราบกันอยู่เนาะ ไปดูย้อนหลังเอาเองแล้วกันไม่บอก <laughs> นี่ ก็นี่มีข้าวหวานตบจบเลยนี่
มีแบบทานจิบน้ำชาอีกทานเล่นอีกอย่างเลยค่ะ
ทานเล่นแอป มีแอปมีเมน มีเดย์นะฮะ
อ่า
ครบเลยแม่ยุบ นี่ฮะ นี่โปรโมทสักเล็กน้อย
นี่ลุงแดงลุงแดงลุงแดงเอาขนมให้ลุงแดงกินดีกว่า นี่มานี่ไง
เมื่อกี้ดิฉันเพิ่งไปมา อ่ะก็ย้อนดูย้อนหลังเอานะฮะ ทางช่องนะฮะ นี่ นะฮะ เจอแม่ยุบกันได้นะฮะ อยู่ถึงวันอาทิตย์นี้เลยนะ อาทิตย์ยี่สิบห้า
เฮ้ยยี่สิบห้าสิบวันค่ะทั้งหมด
อ่า สิบวันกำหนดนะฮะ ไม่แต่วันที่ถ่ายเนี่ยจะได้ลงในช่วงระหว่างสัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> เผื่อหลายคนไม่ทราบเนาะ ปกติเขตจะถ่ายจันทร์พุธศุกร์ เอ้ยลงวันจันทร์พุธศุกร์
ได้ได้
แต่งานนี้ขออนุญาตนะคะ ลงห้าวันเต็มให้โปรโมทซะหน่อยนี่
ค่ะ
ให้ดูกันอีกรอบนึง อาจจะวนลูปไปสองสามรอบ แต่ให้ดูความอร่อยความชัดเจนของร้านนี้นะฮะ ความชัดเจนอะไรหรอ ชัดเจนในเรื่องของความอร่อยค่ะ
นี่ ชากุหลาบ ชากุหลาบแม้แต่เขาทำซองไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยชงออกมาเป็นสีชมพูเลยค่ะ
โอ้ย
ชากุหลาบ
แม่ยุบนี่ก็คือสรรพคุณเยอะจริงๆเลย พูดอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> ขออภัยขออภัย อ่ะ เดี๋ยวเคก็จะมาอุดหนุนอันนี้กลับบ้านสักเล็กน้อยเนาะ นี่ นี
พุดดิ้งหวานอมขมกลืนค่ะ
่
ความขมก็กลืนหายไปเลย
โอเคนะคะเดี๋ยว
เหลือไว้แต่ความหวานนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวที่บ้านนะ
ค่ะ
บ้านเคเองค่ะ ไม่ใช่อะไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ